กินก๋วยเตี๋ยวกันครับผม กินเตี๋ยวกินเตี๋ยว น้ำใสน้ำใสก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
ตั้งแต่แรกแล้ว
เตี๋ยวกับฮ้อนฮ้อน
กินมาม่าไหมลูก
มีกะปิพร้อมพี่น้อง ผักกะปิ พริก พริกแก่ตัวนี้ไม่เป็นพริกอ่อน เผ็ดดี เผ็ดดีเยี่ยม โหระพาหอมหอม คุยกะปิ ถั่วงอกพร้อม ได้อะไรกินกันบ้างครับผมทางผม แต่ยังกินสวยกันเนาะพี่น้อง ทางนี้ได้ก๋วยเตี๋ยว กินง่ายๆ
แม่น้องอยากกลับมา ไม่ร้อนนะ
เตี๋ยวไก่ เห็นไหมพี่น้อง เตี๋ยวไก่ลูกชิ้นหมู
ไหน ไม่ร้อนหรอก
ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์
ไม่จับดิ
ชามอร่อยพี่น้องรุ่น
แม่มาละลายไหมอ่ะ
แล้วนี่เป็นลูกค้า VIP <laughs> เอาน้ำ60 บาท
ใจน้องหน่อย
ค่า VIP 60 บาท <laughs> แซ่บพี่น้อง กับผักฮ้อน อากาศร้อนๆ เสียงรถแล่น บรรยากาศอึมครึมพี่น้องมื้อนี้ แต่ที่มีทางฝนตกนะพี่น้อง มือช่วง ทางนี้ครึมครึมครึม
ไปนั่งตรงนู้น นี่มานั่งตรงนี้ มานั่งนี่ นั่งนู้น เดี๋ยวรอพ่อกินข้าวเสร็จก่อน
ไม่มีทางดิ
มีทางเหรอ
ใช่ น้องไม่มีทาง
พริกเผ็ดเผ็ด
ยังกับเขา
พันเลยเหรอ
ใช่
เงา
ไม่ถึงนะ
ว่า
มีไหมแบงค์ย่อยพออยู่ใช่ไหม
มีอยู่
เอามาให้ฉัน 400 แบงค์ย่อยอ่ะ เพราะว่า แบงค์500ยังไม่ได้ไปแลกเลยไม่ได้ไปไหนเลย
ตัวแรก1,000ก่อนเหรอ
ไม่ไป
ฮะ
ไม่ใส่ชุดเสร็จแล้วไป
เอามาสิเดี๋ยวให้ก่อนเถอะนะ
วันเดอร์ชั ดีกว่า ไปเล่นวันเดอร์ชัดีกว่า จะบอกให้ที่เรา
1,000 บาทอ่ะไปเลย1,000 บาท เอาแบงค์พันมา
เขาบอกว่าไม่มีอ๋อแบงค์พันขอบคุณค่ะ
คือว่าให้ทอน
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ
ลูกค้าเขาต้อนอย่างเดียวอยู่พี่น้อง ข้าวแรงถึง อืม เสียงรถเนี่ยพี่น้องทำว่า ติดถนน
รถเฉยๆอ่ะ ไอ้ตัวที่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยไหมครับเด้อ
อันนี้ดอกเหมือนกันเลยนะคะคู่
ฝากเบิ่งคลิปให้จบนะครับ
พี่อย่างละสองดอกครับ
อ๋ออย่างละสอง
ครับ
ขอบคุณทุกการรับชมครับผม